สวัสดีครับกลับมาชมการแข่งขันฟุตบอลมวก.นนทบุรีครับครั้งที่ 30 กันต่อนะครับที่สนาม หญ้าเทียมอบจ.นนทบุรีครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างโรงเรียน พิริยาลัย จังหวัดแพร่ครับพบกับทางด้านของปทุมคงคาครับในส่วนการบรรยายครับอยู่ผมบอลไฟเขียวครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ ก็เป็นทีม ดังอีกทีมหนึ่งนะครับจากโซนภาคเหนือ เกมเริ่มแล้วนะครับ มาดูครับ40นาทีแรกครับพิริยาลัยกับปทุมคงคา จะจบลงยังไงครับคู่นี้ ทางด้านของดารุณาราชบุรีนะครับมาดูคู่นี้กันต่อ แล้วยิงไกลเข้ามาอ้าวเข้าไม่ ได้เลยครับ สมฤทธิ์ คือหลัง มีบอกว่า FC โค้ชมิกครับนะครับ FC โค้ชมิกเนี่ยอ้าวแล้วโอ้โหได้ลุยขึ้นมาแต่เปิดตรงนี้นี่ลึกเกินไปนะครับ พิริยาลัยค่อยๆแกะออกมามุฮัมมัดนัสรุนอ้าวแย่งได้แล้วหลบมาได้กดลูกนี้โอ้โหยังเฉียดเสาออกไปอีกครับ โอกาสอีกหนึ่งครั้งครับของปทุมคงคาครับ ทางขวาสุดครับ จะลุยไป คณาทิพย์ โดนตัดได้อีกแล้วครับ พิริยาลัยก็รอจังหวะแบบนี้อยู่แล้วแล้วโอ้โหสวนขึ้นมาเอาแล้วครับจีใส่มี2คนไปเองก่อนแล้วได้ยิงครับไม่ตรงกรอบครับ ชนพลจะยัดมาให้มูฮัมหมัดนัสรุน แต่ลงมาได้อีกทีครับชนพล ให้คืนมามูฮัมหมัดนัสรุนเปลี่ยนออกขวา จะถามชิงกับสุกลวัฒน์ แล้วโอ้โหจังหวะตวัดตรงนี้ของ สุกลวัฒน์ก็ยังไม่ดีครับ แล้ว ล้มไปอ้าวไม่ได้ฟาวล์แล้วเล่นต่อครับทุงครับเปิดมามูแมนัสรูนแต่ อ้าวแล้วตรงนี้เกี่ยวได้
น้องให้ไปยืนด้านหลังกำแพงก็ได้ด้านหลังกำแพงก็ได้
จอแล้วโอ้โห โอ้เหลือเชื่อครับ
พี่หยามบอกเขาว่าไปยืนด้านหลังกำแพงก็ได้ครับติดกำแพงแล้วครับ
โอ้เหลือเชื่อจริงๆครับช็อตนี้ของปทุมคงคาไม่ได้ประตูได้ยังไง ก็ดูภาพช้าครับทางด้านของสมฤทธิ์ จังหวะเปิดมาเนี่ยจับได้จ่อๆแล้วโอ้โหยิงออก โอ้โห แล้วจะวิ่งแย่มาเอาแล้วสุกลวัฒน์โอ้โหหลบมาได้แต่ว่าเอาจิ้มมาจ่อๆแล้วเรียบร้อยครับ 1-0 จนได้ครับปทุมคงคาออกนำไปแล้วครับจากมูฮัมหมัดนัสรุน โอ้โหเอาจนได้นะครับก่อนอันนี้เนี่ยได้มีโอกาส ส่งสัญญาณเตือนหลายต่อหลายครั้งแล้วครับ กลายเป็นมาได้จากจังหวะนี้เลยครับมูฮัมหมัดนัสรุน ดูภาพช้าเลยครับ
ทำประตูขึ้นนำให้กับโรงเรียนปทุมคงคาครับจากผู้เล่นหมายเลข19มูฮัมหมัดนัชชู
จังหวะพลิกมาเนี่ยต้องชมทางสุกลวัฒน์ด้วยนะครับ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับก็เป็น 1-0 เลยครับปทุมคงคาได้ประตูที่ต้องการแล้วครับ เวลาจะสวนกลับก็ บางทีมันก็ต้อง วิ่งตีเปล่าเลยครับ มันก็ใช้แรงหน่อยแต่ตรงนี้ขึ้นมาของปทุมคงคา ตวัดมาให้สุกลวัฒน์ดีตรงนี้ ไม่ได้หนีตัวผู้รักษาประตูเยอะครับเดี๋ยวมองด้านหลังก่อนครับพิสิทธิ์พาบอลขึ้นมา ออกซ้ายที่ณัฐฤทธิ์เลือกตักมาครับ เกี่ยวได้ด้วยครับสมฤทธิ์ แทงต่อมาแล้วจิ้มตรงนี้แต่ว่าธงมาก่อนครับโดนจับลำหน้าไปก่อนครับสุกลวัฒน์ นี่ครับมีบอกว่าเอาอีกปอคอนะครับปอคอสู้ๆนะครับ แล้วจับได้ครับมูฮัมหมัดนัสรุนย้อนมาซัดตรงนี้แล้ว 2-0 ครับ ของปทุมคงคาเลยครับ เอาแก้ตัวจนได้นะครับ ทางด้านของ สมฤทธิ์ทองเกลี้ยงครับหนีออกไปเป็น 2-0 ครับ
ทำประตูที่2ให้กับโรงเรียนปทุมคงคาครับจากผู้เล่นหมายเลข 2 สมฤทธิ์
ดูภาพช้าเลยครับ
ทองเกลี้ยง
จังหวะย้อนมาแล้วยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับโอ้โห 2-0 ไปแล้วครับ บอกมาที่ณัฐฤทธิ์ ใจสุกลวัฒน์โดนตัดได้ แล้วผู้สินเป่านกหวีด จบ
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกนะครับโรงเรียนปทุมคงคานำ
ครึ่งเวลาแรกนะครับเป็นปทุมคงคานะครับที่ออกนำ
โรงเรียน
พิทยาลัย
พิริยาลัยจังหวัดแพร่นะครับ
จังหวัด แพร่อยู่
สกอร์2-0ครับจากผู้เล่นหมาย
2-0 นะครับ กลายเป็นของทางพิทยาลัยครับช่วงต้นเกมครึ่งหลัง สุกลวัฒน์จะตามมาเบียด เดินหน้าบุกต่อเนื่องครับพิทยาลัย ยิงไกลเลยโอ้โห หลุดเสาออกไปครับ แล้วพลิกมาสวย ของทางพิทยาลัย เปลี่ยนข้ามออกไป ด้านขวาจะเจอสไลด์มาก่อนเอาแล้วบอลตกพื้นมา กระแทกแล้วมงคืนหลังโอ้ยังนิ่งเลยครับ คณาทิพย์ ฝากต่อแล้ว เปลี่ยนมาได้นะครับ ไหลออกซ้ายมาแล้วได้จริงโอ้โหไม่ได้ลูกสามแล้วครับ ทางด้านของ ปทุมคงคาครับ ดูภาพช้าครับทางด้านของณัฐฤทธิ์ หลุดมาถึงเขาแล้วครับยิงด้วยซ้ายก็ยังโอ้โหหลุดเสาไกลออกไปครับ แล้วได้ยิงโอ้โหยังรับไปได้ครับ โมฮัมหมัดทางโมฮัมหมัดนัสรูนครับแทงตรงกลางแล้วตรงนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับเลือกยังไงดึงมาเอาหมุนอีกทีหนึ่งสุกลวัฒน์มากจังหวะเกินไปหรือเปล่านั่นแหละครับ กลายเป็น ยิงไปติดแล้วครับโอ้โหสุกลวัฒน์ เลือกเปิดมาเล็บมงแล้วเป็น 3-0 เลยครับโอ้โหแต่มุมตรงนี้ของ ทางปทุมคงคาครับดูภาพช้าเลยครับ จังหวะเตะมุม เปิดมาแล้วโอ้โห ขึ้นตรงนี้ครับ
ผู้ทำประตูที่3ให้กับโรงเรียน
แล้วก็หม่งเข้าไปเป็นประตูที่3ครับของปทุมคงคาเลยครับ นี่ครับ พี่มิกสู้สู้ปอคอ แล้วขึ้นมา ของพิริยาลัยได้จบบ้างครับ จับได้เลยครับทางด้านของสมฤทธิ์ แล้วเลือกยิงโอ้โหหลุดกรอบไปครับโอกาสของมูฮัมหมัดนัสรุน อัธฤทธิ์ทำจริงกับพัชรพลครับ บอกที่สมฤทธิ์ยิงก็ชนเสาโอ้โห กลายเป็นชนเสาแต่ไม่เข้าครับ ยังคงลุยต่อ อัธฤทธิ์ แล้วขจับหนีมา อย่างหนีอีกด่านหนึ่งสุดท้าย โดนตัดไปได้แล้วทะลุมาแล้วเอาแล้วครับหลุดเดี่ยวของพิริยาลัยแตะหลบมาแล้ว จอตีไข่แตกจนได้ครับ จากด้านของพิริยาลัยจังหวัดแพร่ครับจากผู้เล่นหมายเลข22ดูภาพช้าเลยครับ จังหวะโตมาเนี่ย แตะหลบผู้รักษาประตูขึ้นหลุดเดี่ยวเลยกลายเป็น ไล่ตีตื้นขึ้นมาเป็น3-1ครับพิริยาลัยจังหวัดแพร่ครับ ปั่นเลยครับเอ้า ไม่ เข้านะครับโอ้โห เอื้องกูลลงมาปั่นฟรีคิกเข้าไปเลยครับ ดูภาพช้าเลยครับ
ผู้ทำประตูที่4นะครับให้กับปทุมคงคาครับจากผู้เล่นหมายเลข 17 ครับเอื้องอังกูล
ซ้ายของเอื้ออังกูลเลยครับนี่ครับโอ้โห ปรินยังไม่ยิงปรินโอ้โหโดนขวางอยู่ต้องเอาตัวรอดมาก่อนครับตีอ้อมมาทางขวาแล้วเปิดย้อนมาโมงโอ้โห บอทูมาไอ้คืนมาครับ เปิดข้ามออกมาจะให้กับกันณัฐกันพล เบียดแล้ว หลุดออกข้างครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับก็เป็นชัยชนะของ ปทุมคงคาครับ
ชนะการแข่งขันนะครับ ทีมปทุมคงคาครับเอาชนะ
เอาชนะ พิทยาลัยจังหวัดแพร่ไปได้ครับ
โรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ครับ ด้วยสกอร์
4-1 เกมนี้ต้องขอบคุณนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในเกมรอบต่อไปครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ